30 seconds to battle.
ออสวอร์ดให้กลางครับดักทางด้านของฝั่งแอสเตอร์ไปแล้วจังหวะนี้ใจตัวเองครับริสเนนพอเปิดมาบอลไซฟาดย้ำต่อเมเก้ เมเก้ครับผมเรียบร้อยครับ เอเซเนียเฟิร์สบาร์ดัน XS ไปครับ มาแล้วเสียงเชียร์ทางฝั่งยุโรปนี่จะจี๊ดจ๊าดกว่า
Radiant structures are fortified.
ไปซ้ายครับ หยอดลงมาไฟซอแล้วตีหยอดเพียวเฟรมครับใส่ด้านโบกาโบกาล่วงฮะ
Dire's middle tower
มีซาวหลอดบ็อกซี่ครับผมจากการนั่นฝั่งไซมิสแคทไปฮะ ไปแบบรัวๆครับตอนนี้แล้วก็ไล่ต่อเทิร์นโมเน่ครับ โมเน่ปั๊มสติ๊กใหญ่ไปแล้ว มีฮิวซาฟอยู่โดนจี้ยับยับ ทางดาโดของฝั่งไซมิกส์แคทครับผมก็จัดการบ็อกซี่ไปฮะ ถ้าคืนไปก็เลื่อนน้อยฮะ ไม่มีอะไร อีเตอร์แบบ โดนครับสเมลกะโหลดทางด้านดาวตกฮะแล้วก็ส่วนครับ ล่อซื้อจุก แอโร่ยัดไปแล้วสตาร์ซอมแล้วเรียบร้อยครับ solo queue ครับซูเมลบอกแล้วว่ารอโหลดสตาร์ซอม ครับ
Dire's middle tower is under
เอาครับผมมาเหมือนกัน แต่ด้านซูเมลครับ Return of the King ครับผม ซูเมลครับผม ในงานแลนเนี่ยฮะก็คือ TI 9 นะครับ
Are fortified.
ก็แพ้กับ OG ครับผม ใน Upper Bracket ที่ matchup เจอกับด้านฝั่ง Shadow Fiend นะฮะ TI 9 เลยเหรอ โอ้โห TI 10 TI 11 นี่ภาพตัดเลยใช่ไหมสเมล ขอบคุณคุณวิชครับผม 1,000 ดาว for ซูเมลโว้โหขอบคุณคุณวิชด้วยครับส่งดาวมาครั้งแรกครับผมขอบคุณครับ love love นะครับผม ฝ่ายสตอมหยอดลงไปครับผมแต่จิงโกครับติ๊กขึ้นมาครับไมเก้โอ้โหเมเก้ จัดการในเกมสมัยแล้วกริมย้อนกลับมาครับผมโดยพิซซ่าเบลิกครับแล้วก็ซัดกับพื้นไปแล้วไซมิแคท เรียบร้อยครับผม ไม่รอดครับไมกี้แล้วก็ยังไงต่อดีครับไปนั่นโบโบกาโบโบกาก็ถอยออกไปได้ฮะ โอ้ว้าว ของดีของดี นี่แหละ ที่เราต้องการ ขอบคุณคุณพานุพงศ์นะครับ support 1 ปีอีก7 เดือนฮะ ใครอยากเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับสามารถ supporter ได้หรือว่า gift sub ได้ครับ กดมาอย่างนี้แอโร่ยังก็ไปสตาร์ซอมหย่อนลองย้ำต่อใส่นั่นฝั่งนิชานิชาพุ่งออกไปได้ผมแล้วก็นี้แบลสซอมกับคอนกวายครับดิซิมิเลตหลบครับจังหวะที่นั่นกริมนั่นเองฮะแล้วยังไงต่อวิ่งกันยาวๆครับบ็อกซี่ตัดเทนเนอร์ double damage แล้วก็ลากยาวๆครับ ลากยาวๆปั๊มสติ๊กใหญ่สตาร์ซอมเกี่ยวมาไม่โดนครับเทนเนอร์ซูเมล
Dire's bottom tower is under
และ เมเก้ยังไงต่อรอดักอยู่สติ๊กกี้บอมเหนียวมาไม่ได้ครับกระโดดถอยไปกลัวโดนอันตรอดตัดต้นไม้ฮะ ฉันจ้องจะเล่นนายอยู่ สกอร์เป็น6-4ครับ อ้อมมันมา ด้านของมีนาก็เป็นเอทอส วาด้านออฟสวอร์ดไว้บอกเห็นนั่นเมกี้โดดแล้วก็กลิมย้อนมาต่อไงดีครับโดนเนบลัสไปครับ โดดไม่ได้บอลไซครับดึงไว้ก่อนแล้ววูคองกมานเพิ่มกรอบครับพยายามจะสู้แล้วก็มากัน4ครับแปลงร่างแล้วครับเมเก้
Dire's top tower is under Radiant's middle tower is under attack.
รอดหรือเปล่าครับดึงไว้ดึงไว้สุดดึงไว้สุดดึงแล้วดึงอีกไม่น่าจะรอดผมแต่ดึงนานมากครับ XS เกือบเป็นลม เข้านั่นฟีนเกตไปเติมเลือดเลยครับ
Dire's top tower is under attack.
ดึงมาต่อครับวางได้ตัวของฝั่งสตาติกซอลงไปครับ ยังไม่มีอะไรมากครับอันเดอร์ลอดลงมาฟีนเกตก็ยังไม่ทำอะไรฮะโอบล้อมมาจากวันนี้ครับ Liquid เป้าหมายเป็นทางด้านฝั่งโบบกาครับโดนปาดแล้วโซ่เสร็จไปบอลไซฟาดลง2จังหวะนี้ครับหายมารออยู่ไว้ใส่มิลาน่ามิลาน่าโดดได้อีกหนึ่งทีหรือเปล่ามิลาน่าโดดไปครับผมแลซ้อมมาไม่โดนครับโอ้โหพิ้วเลยครับซูเมล จ่ายมาแบบหนักหน่วงครับสำหรับเรื่อง ฝั่งทีม Liquid ครับ
Radiant's top tower is under attack.
ได้แค่เพียงปักหน้าฮะ โบโบกา โอ้ดึงทางด้านฝั่งไอตัว ฮิลลิงโลตัสไปเยอะแอนทรอสกลับมาเกือบกันเวทไปก่อนครับนั่นอินเซเนียบลาซอฟดึงกันไปครับวันนี้ มาด้านอินเซเนีย พยายามถอยพยายามจะดื้อดึงหรือเปล่าส่วนนั้นฝั่งบ็อกซี่ครับเรียบร้อยครับแรกๆกันฮะพีซอฟมาลิกลงไปฟอสมิธเครื่องมาครับอินเซเนีย ถอยดอกไม่ได้ครับดิสเพลย์ถอยออกเหมือนกันครับนิชาและด้านนั้นมังกี้คิงกระโดดเข้ามาบอลไซจะฟาดบอลกับสตาร์ติกซอมขึ้นไปก่อนครับแอนทอนดึงจับล็อกไว้ครับสลาครับเหลามาที่ฝั่งมิกกี้พิซซ่ามิลิกลงมายับต่อบอลไซฟาดลงไปที่ด้านสลางสลางเปิดหน้าชาโดแดนไปฟรีครับผมแต่นิชาโดดมาก็โดนพิซซ่ามิลิกจากนั้นอันตลอดอยู่ดี
Radiant's middle tower is under attack.
เป็นซอส ไปครับ ดูสูมาสตาร์ซอมยัดลงต่อฮะพิซซ่ามิลิกลงย้ำอีกหนึ่งทีครับไม่น่ารอดทางด้านฝั่งนิชาครับเรียบร้อยไปฮะ สกอร์เป็น10-7ครับ เกี่ยวไม้อยู่นี่ครับเหลากันไปใส่หนักครับที่หน้าโตของฝั่งบินมาเตอร์วูคองกันมานะครับเปิดมาโซนคืนกลับไปครับใส่นั่นโมเน่โมเน่ครับบุตตีมดแทงไปครับผมเรียบร้อยระเบิดกระจุยกระจายหมดใส่กันบ็อกซี่ครับแตกพ่ายหมดเสียแค่หน้าฝั่งดีซัปเตอร์เท่านั้น เลนี่โมเน่ไล่จี้กันต่อที่อินเซเนียอินเซเนียถอยไปฮะ พิซซ่าอเมริกาไฟซอลครับ แอสซอสเตปลิสแนนปาดมาอีเทอร์หนึ่งครับต่อมาไซฟ้าลงสองครับนี้พิซซ่าอเมริกลงสตาร์สตอมมาครับคอมโบ
Radiant's bottom tower is under attack.
กำแพงครับ กับการจับล็อกนี่มันจีจ้ากับบีเคบีเปิดวูคองมาครับวิ่งหนีจากวูคองไม่ได้กระโดดเข้าใส่ต่อที่ฝั่งนิชานิชาล่วงไปครับแล้วไฟมารออยู่ไว้เซนซูเบลซูเบลไม่รอเจอระเบิดนั้นบ็อกซี่ไปฮะแล้วตอนนี้ซูเบลก็เมกาคิวไปส่วนฝั่งไซโบก็งัดครับนี้คุยขวานเจนบาเซนโบเน่โบเน่กระโดดออกไปก่อนนะ ฝ่ายสอบหยอดลงมาผมใส่พิซซ่าบิกลงมาที่นั่นมังกี้คิงครับเลือดยังเต็มเปี่ยมอีกฮะแล้วก็เคลือบไปครับพาวิส และนี่ครับตีต่อเสร็จแล้วสลักครับดึงแล้วสแตนรวมมาเลยใส่ฟาดมา3ตัวจังหวะนี้ครับแต่ว่าพิซซ่าบิลิกมันล็อกขายแล้วมุมแคบๆอย่างนี้ครับถูกใจนักแหลครับทางด้านตัวของฝั่งแอสเตอร์ครับแอสเตอร์พยายามจะคลายแล้วตอนนี้เลือดของมังกี้คิงนี่เต็มตลอดเลย ยังไงดีมังกี้คิงพยายามจะเคลียร์ให้เต้าโกเลมออกไปก่อนครับเต้าโกเลมก็เดินวนกันไปต่อยนั่นพวกของฝั่งไซมิแคทล็อกขามาย้ำต่อครับโดนไป2ตัวแล้วฝ่ายสอบครับก็ต้องไขกันต่อเนื่องครับผมเคลือบกันเวทกันไปอีเซนี่ก็เซฟดีจัดเหมือนกันนะ
Shadows take us.
บีมันเข้ามาครับเมเก เจอกันโมเน่ชา โดแดนใส่หรือเปล่าบูลเลชโดมาเปิดก่อนนะใส่นะครับเมเกแอสโซเซปาดเข้าไปครับที่ด้านโมเน่โมเน่โดนบาเลไซเชนซีซีย้ำต่อแต่มีสายครับเติมเลือดเข้ามาจากเรื่องฝั่งปักหน้าครับไลเดรดเดินตีเข้าไปใส่ด้านฝั่งเอ็กเอสครับยังไงต่อกริมย้อนช่วยเซฟไว้อีกครั้งครับโมเน่พยายามจะมีงานครับผมแต่มังกี้คิงตีแรงจัดว่ายังไงครับผมเข้านั่นฟีนเกตตามไปเลยหรือเปล่าฮะโอ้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  my god my god พี่ไซเข้าฟีนเกตตามไปหน้าบ้านเขาเลยเหรอครับเนี่ยส่วนด้านฝั่ง XS ครับผมแล้วก็ไซมีแคทตายไปครับแล้วเข้าโรชานกันต่อเลยฮะ ยิงบายครับเซนโมเน่ เปิดบายบอลจับล็อกกันต่อหรือเปล่าครับอีเทอร์ดึงไปใส่เล่นโมเน่ครับเปิดชั้นด้วยแดนฟรีไหมแบบนี้แล้วนี่แอสโซเซปาดไปที่ไซมิแคทไซมิแคทยังไม่ตายผมมีนั่นคริมสันการปาดย้ำอยู่ฮะด้านตัวของฝั่งโบกาโดนไขไปสาวตัวเรียบร้อยครับผมปักหน้าไล่ต่อด้วยฝั่งเอ็กซ์บอลไซฟาดแล้วก็ตีไปครับดูลิไฟดูไฟดวงกันไปครับโดนซ้อนคู่แต่ก็ไม่เป็นไรผมกดโอซิลโทเทพถอยไปก่อนครับบ็อกซี่โดนโมเน่เหล่าหน้าเขาแตกกันไป XS วาร์ปกลับไม่ได้ผมโดนมังกี้คิงหัวครับรอบนี้ เสียไป2ตัวครับแอสเตอร์ส่วนด้านฝั่งทีม Liquid ครับเสียเทคชี่ แอสเตอร์เสียงด้านของปักหน้าผมแล้วก็อันเดอร์ลอดฮะ ออร์เคอร์จะขึ้นเป็นฟอร์ซาหลังจากมีคริมสัน แผ่นนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะผมชอบการที่มันมีเกราะกันเวทและมูสปีแล้วก็เปิดมาสลาครับผม ปีกปีเปิดซัดแล้วไปครับไผ่รอหยุดไปก่อนครับตีก่อนก็ซัดไปครับเชิญฝั่งซ้ายครับไมกี้ครับผมแล้วเรียบร้อยครับเมเก้ยังไงต่อที่บ็อกซี่ครับผมนะรวบไปอีกหนึ่งครับเอาละครับจังหวะที่แอสเซอร์เปิดดีครับผมแต่ว่าทางด้านซ้ายพยายามจะบี้ต่อ XS ครับ XS ว่าไง XS ครับเข้าเฟรนปีนเกตไม่ได้ผมรวบกันไปซื้อเกินมานี้ทางฝั่งตัวของเมเก้แล้วก็ทางด้านบ็อกซี่บอลไซฟาดแล้วก็เปิดด้านตัวของฝั่งชาดูแดนรีเจนกันไป ถอยออกไปผมโมเน่ฮะด้านของฝั่งอีซีเนียก็ถอยรีกู้กันมาครับเพราะโรชานนะต้องเอาครับ จ่าย buyback กันไปเยอะพอสมควรนะ Liquid ครับทางด้านเท็กชี่แล้วก็มังกี้คิง เอาเมาสปริงเปิดมาบริไซฟ้าแล้วก็ดึงมาใส่ด้านโมเน่ครับโมเน่ครับผมวางด้านเดฟชาวางใส่ด้านมิเก้จะร่วงมิเก้ร่วงไปแล้วครับเรียบร้อยครับเอาจังหวะนี้โดนสวนไปครับด้านนี้โมเน่ครับฟิตย้ำต่อฟิตแอนด์เฟิร์มฟิตแอนด์เฟิร์มแล้วกระโดดออกไปได้กดไลน์ดับเบิลคิวด้านฝั่งโมเน่ฮะ ได้แบ็คครับผมจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเทคชี่แล้วก็หน้าตัวของฟางนี่ก็ขวานเคลี้ยงมาก็มีวอลอยู่ให้กลางครับผมตีกองวิ่งกันไปครับใส่ครับผมแต่ว่าสลักสแตนเดียวจัดไพ่มารอเปิดมากับวิ่งจี้ไปต่อที่ด้านฝั่งนี่ครับปักหน้าแล้วตีกองวิ่งกับใส่บอกว่า 3-1 ก็มา 3-1 ก็มา 3-1 ก็มาตีกองครับคำรามศึกคำรามศึกแล้วเดินซัดหน้าไปใส่บอก 3-1 ก็มาแล้วก็จกมาจังหวะนี้ครับผมถึงด้านนกไดบอมต่อยกลับมาก่อนครับพยายามยื้อครับให้เพื่อนเกิดแล้วสลักจะเอาจังหวะ2หรือเปล่ามีวอลอยู่ให้9 2เดินสลักจี้ก็มาครับกดชนะกลิมเมอร์เครื่องให้เดินใส่คุยขวาครับดึงปาดมาตีกอวิ่งจี้เข้าไปใส่ด้านตัวของฝั่งอิเซเนียอิเซเนียจุกแล้วดิดอาร์มย้ำต่อตีโจกเข้ามาเปิดถึงด้านตัวของเรนอัพดิสนีไปถึงด้านฝั่งตัวโมเน่ไม่ไหวครับต้องโดดออกไปก่อนฮะจะตายเอาครับ นิชาบอกขึ้นมาเป็นซิเวอร์เอ็ดครับปิด passive ของอันเดอร์ลอดฮะ ไถขึ้นมาครับสลักยังไงดีเจอหรือเปล่าเจอด้านฝั่งนี้เฮกเปิดไปก่อนแล้วก็ปาดย้ำต่อครับหมูเป็นข้อแล้วตีแรงจัดครับถึงด้านของนิชา double damage ฮะ ซูเมลต้องโดดออกเลยครับโดนไปครึ่งหลอดฮะ ไม่มีหรอกนักปราดมีแต่นักปาด ปาดทีหายไปเลยฮะ ยิงเวล25นี่มีปาดคีนี่จี๊ดจ๊าดจัดๆเลยครับทางด้านฝั่งวอยสปิริตฮะ ปิดวอชเชอร์ไปพอแล้วก็ตีทอมเมนเตอร์แล้วฮะหรือว่าทางด้านฝั่งแอสเตอร์จะ contest ทอมเมนเตอร์ แต่คนตีทอมเมนเตอร์ไม่มีฮะต้องรอทางด้านฝั่งวอยสปิริตแล้วมังกี้คิงไหม ไปช่วยกันลุมตีครับแป๊บเดียวฮะ หันหา damage ครับเซตระเบิดไว้เยอะแยะมากครับ Proximity Mine เฮกเปิดมาจังหวะนี้ครับสวยเลยครับบอลเดไซฟ้าลงแต่สไลด์ช่วยกันไปแอโร่มาแทงไว้ก่อนครับดูลิฟายครับยิงอัดเข้าไว้ที่ฝั่งบิกกี้ครับต้องเปิด BKB ไว้ก่อนจังหวะนี้ธนสลาก็โดดถอยออกไปอะ โมเน่ บ็อกซี่โซนมาครับกริมยอมมาต่อที่ด้านบ็อกซี่ครับเอาแล้วบ็อกซี่โดนตีครับแอโร่ยัดแบบไม่หยุดบ็อกซี่เรียบร้อยไปกับคลีใหญ่ครับของด้านฝั่งซูเมลเติมเล่นซูเมลก่อนฝั่งมันโมเน่เขาใครอยู่ครับค้ำแนวหน้าไปเปิดทางด้านชาโดแดน ไล่ตามต่อล็อกขาว่าพิซซ่าเบลิกลงที่ไซครับผมแล้วมิกกี้ครับบอลในไซฟาดมาสองและอีเทอร์ดึงมาใส่ด้านตัวของปักหน้าวูเข้ามาเปิดเครื่องไปก่อน double kill ของด้านนิชาพายมารอหยุดไว้ย้ำต่ออีกหนึ่งทีไม่ได้ไปไหนอันเดอร์ลอดล่วงไป เสียไป3ตัวครับเป็นตัวที่ไม่มีของปั๊มนะคอซิมเมอร์ครับ นั่นก็คือชีตหรือว่านั่นเอจิสนั่นเอง ชีตออกไปมังกี้คิงจะเป็นบัตเตอร์ไฟครับนี่อาจจะยื้อกันถึง50นาที60นาทีได้เลยนะเนี่ย item tier 5ผม โดดมามิกกี้พายบอลสปริงไปบอลเดไซฟ้าลงแอสโซเซปาดหายไปเลยฮะขี้700ครับโอ้ my god ไล่ก็มาหาปูครับดึงใส่ด้านฝั่งบ็อกซี่ไว้กระโดดเข้ามาแล้วต่อสลาก็เปิดเรื่องชาโดแดนถอยไปก่อนเลยวันนี้แอโร่เข้ามาเต็มหัวด้านฝั่งมิกกี้ดูเลือดไปครับโบกะส่วนไว้ก่อนครับซูเมลจะเข้าไปยิงไม่ได้ว่ากรีเมียล็อกไป3ตัวนี่ครับเซนออฟดินี่ฮิวมาฮะ ทั้งกองก็รัวกันไปครับผมดีซิเบลตออกมาก่อนครับทางฝั่งนิชาครับ Arrow สามแฉกมาไล่ไปไปโดนนั่นออราโคครับ มีอยู่3นัดอย่างนี้ยังไงก็ต้องโดนสักหน่อยแล้วกันเรานกสองไว้ใน high ground ยังไม่สามารถสัมผัส tower ได้สักเท่าไหร่ครับทีม Liquid นะ
Tower is under attack. Radiant's bottom tower.
เปิดมาจังหวะนี้ครับมิกกี้ขอใส่คนเดียว BKB เปิดย้ำต่อแต่สลักซัดยาวๆไปฟอสมิกับเครื่องไพ่ครับผมทางด้านฝั่งนีชาปาดด้านหลังโบโบการโรกไปไม่มีบายแบ็คครับดีซัปเตอร์ลงมาย้ำต่อยังไงก็เพิ่งเกิดครับจะลุยหรือเปล่า ทางด้านสลักพยายามจะไขผมพยายามโดดออกมาจังหวะนี้ครับ เลนออฟดิสนีย์ครับแอมบิฟายฮิวไปเรื่อยๆครับ arrow ผ่านกันมาโยกลงกันไปแล้วตอนนี้อ้าวเหลือจะโดนสตาร์ทครับผมเคลือบเขียวครับอัดลงไว้อัดหนักที่ด้านของเทคชี่ด้านนี้สลาครับโบเน่เข้าไปเกี่ยวใส่ด้านฝั่งนิชานิชาครับดิซิมเลนหลบครับจูบันข้างพิคบีเปิดไว้ไปมารอมาที่ด้านฝั่งสุเบลสุเบลครับเปิดมายันลงต่อลุรัน triple kill ด้านฝั่งนิชาฮาปูนี่ก็มาใส่สลากสลากโดนที่ซ้ำเดี๋ยวต่อเปิดบีคบีวิ่งถอยออกไป
Radiant structures are fortified.
สันหนักยาวๆผมแล้วก็ทำการตี tower ย้ำต่อครับถึงด้าน Liquid ฮะ
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
บาแรกไปแล้วครับผม50 นาทีครับยื้อได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ปลดตีบ้านแล้วครับจังหวะผิดพลาดบอกใครรัวๆครับ Liquid
Radiant structures are fortified.
นิชานี่ปาดแรงจัดเลยครับทางด้านวอยสปีดครับไม่ใช่แค่เพียงทางด้านฝั่งมังกี้คิงนะและระเบิดเทคชี่แรงมากครับผม เข้าไปแต่ละทีนี่จะวูบครับนี่ใส่ก็รัวกองไม่หยุดยั้งครับฮิวครับทั้งฮิวทั้งทำ damage พี่ซ้อมไปเลยเปิดมาต่อบอลใส่ฟาดลงไปโดนดิดอาร์มสลางต้องโดนครับอาร์เซนเซฟาดมาคีครับผมเติมถังอีกก็มาแปลซ้อมเข้าไปเกี่ยวเลื่อนฝั่งโบมกาไม่ได้ทางด้านฝั่งโบเน่พยายามจะสู้หรือเปล่าครับโดนฉมวกดึงเข้ามาย้ำต่อครับโบเน่พยายามถอยจากวูคองกระโดดไปจากวูคองครับผมวูคองแบบกว้างแล้วตอนนี้เมกี้ตีหน้าชาวเวอร์ก็พยายามต่อเอเกสมจับล็อกขาไว้ฟาดกันมันเข้ามาใส่ด้านตัวของฝั่งระเบิดตอนนี้ใส่ฟาดลงมาสองจังหวะนี้เติมเลือดผ่านเข้าไปโดนดิดอาร์แบบไม่หยุดยั้งครับโมเน่โมเน่ไม่ได้ตีสกีบีกบีเปิดมายืนไม่ไหวครับผมเจอระเบิดพ็อกซิมิตี้มาหมดแล้วใส่ก็รัวกองมาฮะ เมกาขี่ไปเป็นเรียบร้อยครับผมถึงด้านตัวของฝั่งทีม Liquid และกรีมย้อนกันมาต่อสลากเหลาแบบไม่หยุดยั้งครับผมเซิร์นโมเน่ต้องโดดออกไปก่อนเจอนูริไฟหนวกกันมาตีเข้าไปเดินฝั่ง XS XS เจอฮาปูครับดึงเข้ามาของคนละครึ่งทางครับ monster kill ด้านฝั่งนิชา ดึงก็มาย้ำต่อผมโดดเข้าไปครับจ้วงไปที่ด้านตัวของเทคชี่บ็อกซี่บ็อกซี่ระเบิดยัดไปก่อนตายครับผมแตกพ่ายไปครับโมเน่ยังมีย้อนก็ไล่แต่ว่าจะหาค่ายยังไงดีใส่จังหวะเก่าใส่โดนดึงเข้ามาจังหวะนี้จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องเสียไปหรือเปล่าซัดกันอย่างหนักตีกองรวมมายืนในอื่นที่สุดไพมอรอเปิดมาเลยตีกองตีกองแอคทีฟมาแต่1-5ครับไม่ไหวครับใส่ล่วงกันไป mega kill ก็ mission success แล้วครับทางด้านของฝั่งทีม Liquid ฮะ ขึ้นบ้านปิดเกมหรือเปล่าครับทางด้านทีม Liquid ฮะ ฮะตายเลยเหรอครับ ตายเลยเหรอ มิลาน่าดาบทองมาครับออินในช็อตสุดท้ายแล้วครับดีวายราเปีย ดีลัปเตอร์ต้องซื้อเกิดมาจังหวะนี้ครับเกี่ยวไปที่ฝั่งมิกกี้ครับ มิกกี้โดนเหลารัวๆกันไปครึ่งหลอดมาไซฟาดหยุดยั้งไปก่อนแอสโซเซฟาดมาครึ่งหลอดจังหวะนี้ก็ต้องถอยออกก่อนครับสลากพยายามจะไขบอกแล้วเติมเลือดรัวๆวูคองมาแบบกว้างครับแต่ว่าไม่ได้ครอบเทิร์นโทรน ตี tower tier 4ช่วยกันหรือเปล่าแอโร่มาโยกลงไปก่อนฮะทางฝั่งทีม Liquid เสีย ulti วูคองไปแล้วฮะ ฝั่งมิลาน่าก็ Moonlight Shadow ไปแล้วครับ มิลาน่าดาบทองพยายามค้ำไว้ครับพยายามยืนยิงให้หนักที่สุดนะตอนนี้กรีเมียล็อกมาโดนทางด้านฝั่งนีชาปาดไปกับซูเวลซูเวลกระโดดออกไปก่อนนะจังหวะนี้ ดีซิมิเลตก็มาไขรัวๆครับทางด้านตัวของฝั่งนีชาครับ นวดไปพยายามจะเคลียร์ tower tier 4ตรงนี้ออกไปให้ได้ฮะ ถอยออกมาครับเทนโบเน่ ปาด support ทีเดียวตายนะ ด้วยออกของ damage มาวอยสปิริตครับ เปิดฟาไล่กันมากรีเมียล็อกมาจังหวะนี้ครับพยายามจะเข้าและแอโร่มายัดลงต่อเสียเดินฝั่งเอจิสไฟครับผมบังกี้คิงยังไงครับแต่ว่า damage มันแรงกระจาดก็วางด้านเรฟชลาครับผมมองแล้วควาช่วยกันพางตาสตาร์ซอมลงมาล็อกลง3กันจังหวะนี้ครับพยายามจะใครอย่างสุดครับทางด้านฝั่งซูเมลดาบทองจะตกซูเมลได้เติมถังอีมาซูเมลกัดฟันยิงกัดฟันยิงแบบหนักแปลสองมาสตันยับต่อซูเมลเติมถังอียับต่อดิชาโกฟาเซนซูเมลดิดอาร์มยับลงต่อซูเมลร่วงไปกับดาบทองร่วงหล่นมาฮาจังหวะนี้ไม่มีบายแบ็กบอลทางด้านของฟ้าดหลอดก็เหมือนกันโดดถอยไปครับเซนโมเน่ตอนนี้อาร์เซนเซปาดมาเก็บย้ำต่อครับโมโมกาตายไปแล้วครับตัวเล่นดีชาครับแรงกระจัดพยายามจะซัดดีชาแต่ในทีมได้คุยครับจบลงไปครับผมตรงกลางตีโทรแตกนำไปก่อน 1-0 บริสครับผมโค้ชบริส เป็นผู้ที่ปลุกเร้ากำลังใจฮะในช่วง ก่อนเกมเริ่มตลอดหลังจากดับเสร็จ ริมยอมมาฝ่ายซองครับซามิแคทโดนไตเลนครับเรียบร้อยฮะ ไตเลนมันอันตรายผมเปิดมาไวครับแต่ support ได้ first blood นะ บอกสิ เบกี้โดนตัดเคอเรียไปครับในนั้นเป็นสติ๊กใหญ่ครับที่จะมาผสมฮะ
Radiant's
โอ้ว้าว เป็นงานที่ ยากนะสำหรับนัทารอนเจอ EG ไปอ๋อแล้วฟอร์สชิลมา หน่วงมาตีต่อแอคว่าไงครับขอแตะอีกหนึ่งทีเพื่อฟลอสแบลนก็ปิดงานไปได้ครับอีเซเนีย XS ล่วงไปครับ แต่อย่าลืมว่าคู่นี้ครับใครชนะไปเจอกับทุนดรานะ เปิดมาครับฟอร์ดย้ำต่อครับบ็อกซี่กลิมทิ้งไปพยายามจะกัดฟันตีเข้ามาอีกเม็ดหนึ่งเรียบร้อยครับเก็บมาได้ครับโมเน่ฮะ2-1ครับตอนนี้ Liquid แอสเตอร์ ไม่เสียงตะโกนมันโห่รั่นโห่ร้องกันมันขนาดนี้
Radiant's courier has been killed.
ตัดเคอเรียไปครับผมเรือใส่เคอเรียหายไปแล้ว ตีกีดดักเข้ามาใส่ด้านฝั่ง XS ครับพวกเข้าไปครับจังหวะนี้ไปที่ไลน์ผ่านมาที่ด้านดิชาโยกหลบอิลูมิเนตเวฟครับแล้วก็สกรีนครับผมพิษยัดผ่านลงไปใส่โบโบกาโบโบกาแตกพ่ายครับ
Radiant's middle tower is under attack.
สกอร์เป็น 4-1 ครับ พริ้วๆ เรนโบเน่ครับผมจะยิงยัดลงไปแล้วก็คริสโนวา8ท่านฝั่งใส่ครับ ไม่รอดครับผมโดนไซบิแคทครับ ไม่ได้ปิด damage ไปได้ครับคริสโนวา
Dire's top
มานิดหนึ่งครับผมเปิดมาซึกเกอร์คอมาใส่เรื่องตัวของฝ่ายเซดีครับผมไม่ตายลิมิเนตเวฟมายังต่อมิกกี้ทนแบบง่ายๆครับแล้วก็อินเซดีครับผมแกต่ออันติกรีนเข้ามาครับผมไปที่ไลน์ผักครับ กระจุยกระจายครับผมทางด้านฝั่งนี้ครับซุมเมลครับยังไงต่อเวฟพีเวฟทำ damage นะครับผม XS ครับผมก็โดนดิชาปิดงานไปพยายามเดินหนีจากทางด้านฝั่งโซลบลาย และตรงนี้ไซก็ฟรีฟ้าบอกยังไม่มีการโยกมาเลยครับอิลิมิเนตเวฟยัดต่อที่ด้านบ็อกซี่บ็อกซี่ครับผมจะระเบิดแล้วก็โดนจ้วงมาติดสตันสั้นลงย้ำต่อไปที่ไลน์ผลักแล้วตีขึ้นบอกบ็อกซี่ไปก็โบโบกะกลิมย้อนดึงกลับมานิดนึงครับผมก่อนตายเลยแล้วกันครับผมท่านฝั่งสเมลรวบไปแล้วทีนี้โบเน่ครับผมเปิดรีบชาติดวงไว้ใส่ไมเก้เมเก้เมกด้านของฝั่งฟอร์ชิวอยู่แล้วดีชาเกี่ยวข้างหลังครับผมเก็บด้านของฝั่งสเมลแล้วโบโบกะไปฮะ โมเน่เก็บมิกกี้กลับคืนมาแลกกันมันๆครับคู่นี้
Radiant's middle tower is under attack.
สมกแตกบ็อกซี่ฟิลเปิดเลยครับเจอไมเดนครับ แล้วก็กริมย้อนมาสตาร์สตอมก็คุยแล้วเพนดวงไปครับ โอ้หิวได้หมดแล้วสุเมลก็จังหวะนี้แล้วเปิดสเกอร์คอมาย้ำต่อกับเอ็กเอส พยายามปาดยาวๆผมแต่นี่ก็เชนฟอยก็ชิงผ่านกันไปอันตีกรีดไปแล้วครับโบโบกาก็แตกพ่ายส่วนบ็อกซี่ก็ไม่รอดเหมือนกันฮะ โดนแอ็กซับครับผม โคริงเบด เหมือนจะโอบล้อมใส่นั่นฝั่งใส่ครับ ฟิลส์ไปแล้วก็ถอยกับบ็อกซี่ฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
ล็อกมาจังหวะนี้ครับใส่หนักที่บ็อกซี่ โอ้ โล่มันนี่กันเยอะจริงๆฮะโล่ประวิตรเนี่ย ฮีซ้อมไปอีกลงไปครับใส่หนักที่ดาโดของวาง ไม่ได้หนอไม่ได้ไม่รอดครับไซมิแคท เดี๋ยวยามา search หน่อยครับไม่เจอทางด้านบาวตี้ฮันเตอร์ถอยออกไปละ ไหลเข้ามา ยาวยาสตันไปแล้วสับยับต่อใส่ฝั่งเอ็กซ์ครับผมแบทเทิลเกอร์ไปแล้วก็ถอยฮะ ด้านของมิกกี้ถอยมาเหมือนกันครับ ฟอชิลฟอชิลแทร็กกิ้งลงไปครับ พีซอมลิกตาไล่ไปต่อครับสับถึงด้านฝั่งใส่สตันแล้วเขย่ายา มาที่โบกามาที่กลายผักครับผมเรเดียนเผาแบบแรงจัดบอลแล้วก็ตีเบอร์เพนปิดไปครับทีชาเสือเดนโบเน่ยิงนั่นอีเซเนียฮะ นิชาผมพิษยันรัวๆครับใส่หนักจะเต็มที่ด้านฝั่ง XS เบอร์เกอร์คอครับเพิ่มกรอบไว้ก่อนจะหนีไม่พ้นครับผมพิษตายไปแล้วยิงพิษย้ำต่ออัดหนักมา รวมไปครับเส้นไซมีแคสแต่ซูเมลเก็บนั่นใส่ไปได้ฮะ แทร็กลงย้ำต่อครับทางด้านฝั่งโบโบกาขอหาตังครับ แทร็กกันไปแล้วปิด damage กันย้ำต่อแล้ว double damage มาตีทิ้งหรือเปล่าไม่ทันครับผมเรียบร้อยมันกระโดดสับ stun แล้วก็ละลายไปครับทางด้านโอของบ็อกซี่ครับ เอ๊ะมันเดือดสายมันตึงฮะ เบอร์เซอร์เกอร์คอเปิดไปจังหวะนี้ครับลงงอมาสองครับแล้วทางด้านโบเน่ยิงยับเลยครับผมบ็อกซี่ล่วงไปฮะ พิซซ่าเบลิกล็อกมาผมแต่ทางด้านของฝั่งเอ็กเอสก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันอันติกรีดเข้ามาครับใส่หนักยับต่อที่ด้านของไซเมกสกรีนเปิดไปครับพิษยัดกระจุยกระจายครับก็อตไลท์ดีชาผมแตกสามก็แอสเตอร์ตามต่อครับมิกกี้ครับยาวยามาใส่นั่นซูเมลโดดมาครับยัดที่ด้านนีชาครับตีที่ซูเมลยับยับซูเมลว่าไงซูเมลไม่รอดฮะ เรียบร้อยไปครับโฟร์แมนไว้ครับแตก4อีสปอร์ตครับแอสเตอร์ โยกมานานสุดท้ายก็ว่างเปล่าแอสเตอร์ บุปกาครับ โดนโฟยดัดยัดหน้าแล้วก็แบบนี้ยังไงต่อไปที่กลายผักช่วยครับ สับเน้นๆไปครับเรียบร้อยครับบุปกา มีเซนที่กับบัวครับอยู่ในป่านี่ฮะ โอ้ยังดีครับที่เก็บ โดนกรีมครับ สกรีมไป แล้วหนึ่ง
Radiant's middle tower is under attack.
แต่ก็ไม่ทันครับ ถอยออกไปได้ครับโมเน่ นิชาโดนเปิดหรือเปล่ามีอันนี้เปิดสเกอร์คอมาเซนลีชบอกยิมเน็ตเวฟไปครับแล้วก็ยิงสั้นลงต่ออินเซเนียถึกครับผมนานมากนี่ฟอสชิลครับแต่ก็ร่วงอยู่ดีฮะ ด้านนี้ถอยครับใครไปเรียกครับโบโบกาฮะ แต่ถ้าโมเน่นี่เสียเมตามอฟไปแล้วก็ไม่ได้ถมต่อนี่แปลกๆนะ
Dire's bottom tower is under attack.
เอาละครับเปิดมาจากวันนี้เขย่ายาซัดไปรูดทางฝั่งซูเบลตายเรียบร้อยครับทุบแรงจัดเลยครับทางด้านฝั่งมิเก้ฮะ นิชากับบิยอนก็ไล่ไปยาวๆแล้วก็โดดบิงเข้ามากริมเมอร์ลงไปก่อนครับทางด้านไมเดนแล้วที่โมเน่ไงก็โดนกริมย้อนเหมือนกันฮะ เอาละครับโมเน่พยายามไขครับ ไปเรื่อยๆครับเมตามอฟกำลังจะหมดครับแล้วตอนนี้ซูเบลซื้อเกิดมาครับเพื่อสู้ครับ ตบแรงจัดเลยครับทางด้านตัวของฝั่งเมกกี้ครับอาเคมิส smoke มาทำเกมหน่อยครับทางด้านตัวของฝั่งแอสเตอร์ เพราะว่าโมเน่แปลง Metamorph มา ใกล้สุดตอนนี้บอร์ดน่าจะเห็นหรือเปล่าขอบขอบ Berserker's Call เปิดไปจังหวะนี้ครับโมเน่ยิงแสนบ็อกซี่บ็อกซี่ร่วงครับละลายครับ60วิครับไม่มีบาย ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วฮะแอสเตอร์กลับไปฟาร์มต่อครับ เปิดมาครับผมแรงแกต่อวางฟิสิกาลงไว้ครับผมท่านโมเน่พยายามถอยหรือเปล่าครับบิกกี้ก็ซัดลงรัวฮะ เชนฟอร์ดครับไล่ผ่านเข้าไปโปรยดันมาย้ำต่อซันเดอร์ไปเลยครับเทเลเปครับโมเน่ฮะแต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นครับเปิดสกคอมาดึงไว้ก่อนหรือเปล่ามิกกี้เปิดบิคบีไล่ครับผมใส่เรื่องฝ่าโมเน่ครับไปไล่สเมลพยายามผลักช่วยครับตอนนี้ Liquid พยายามโถมครับเงินเยอะกว่าก็ซัดมันกว่าพิซซ่าไปเล็กมาจากวันนี้แล้วก็กี้ดันเข้าไปใส่โซนิกเวก็ปิดการไม่ได้ครับดิชา ทางด้านโมเน่ร่วงไปแล้วฮะ กริมย้อนกลับมาครับเบอร์เซอร์คอดึงไว้ครับ XS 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 ไม่รอดครับ double kill นั่นฝั่งดีชาครับ คนเดียวกดไป 12 kill ครับ Queen of Pain ยืนในหลุมโลชาครับ ปิงหลบกันมาโลชาครับ เด้งดึงเอาไว้ บ็อกซี่แล้วมันนี่เขย่ายาซัดเปิดไปเซนฝั่งสเมลสเมลโดนลูดตายครับเนี่ยสตาร์สตอมอัดเข้าไปยาวต่อสเมลแตกฟ้าส่วนฝั่งเอ็กเก็ไม่รอดกันอาเคมีก็ออนไลน์จัดซันเดอร์เปิดมาที่ใส่ใครอย่างไรครับผมเซนโมเน่โมเน่จะซันเดอร์ใส่ผมพยายามใส่โคนหลบครับดูไฟยัดลงแล้วแต่ก็ไม่รอดแล้วทีมไวครับ เดือดโพดโพด Let's go Liquid อย่าบอกนะว่า Liquid จะเข้าไปเจอกับทุนด้าต่อครับในช่วง Midnight เปิดมาครับผมจังหวะนี้ mega creep เราตี tower tier 4ครับ Liquid ครับได้ไปต่อจริงแท้และแน่นอนไหม อีกแค่เอื้อมเดียวเท่านั้น เมลตีให้อินเซเนียครับ respect กันไปบอกแล้วก็ตอนนี้เปิดมาเจ้าต่อใส่แล้วไซบิแคทไซบิแคทมีซื้อเกิดครับยื้อกันสุดๆครับตอนนี้ด่านนี้เบอร์เซอร์คอเปิดมาเจ้าต่อครับ XS ยังไงดีครับเชนฟอนชิงหน้าไปครับใส่แล้ว XS ไปอิลมิเนตเวฟพยายามจะดึงคืนกันไว้ครับมิกกี้ตีครับทางด้านของโทรนไว้ก่อนอัตติกก็มาปิดงานไม่ได้ครับดีชาบอกเกมเล่น XS ไปเรียบร้อยฮะแล้วตอนนี้ไงครับตีโทรนตีโทรนตีทอนก็เกินเลยกว่านี้ครับ GG คอไปเป็นทางด้านฝั่งทีม Liquid ครับชนะไป 2-0 ครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วได้เล่นต่อตอนเที่ยงคืนนะฮะเจอด้านทีมทุนดราครับผม ส่วนแอสเตอร์ครับตกรอบครับ ในสายล่างครับผมรอบที่2กับ Lower Bracket Round 2